Startup คืออะไร หลายคนได้ยินคำนี้บ่อย แต่น่าจะยังมีคนสงสัยอยู่แหละค่ะว่ามันคืออะไร Startup ก็คือกิจการที่ตั้งขึ้นมาเพื่อค้นหาโมเดลธุรกิจที่สามารถทำซ้ำได้และขยายตัวได้ มักเป็นผู้ประกอบธุรกิจหน้าใหม่ที่เน้นการเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค หรือความต้องการของตลาด โดยการนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หรือการให้บริการแบบใหม่ที่เรียกว่าเป็น Innovation หรือนวัตกรรมใหม่ๆนั่นเองค่ะ เราเลยคุ้นเคยกับ Startup ที่นำเสนอผลิตภัณฑ์โดยใช้เทคโนโลยี เพราะทำให้สินค้าหรือว่าบริการของพวกเขาตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ให้มากที่สุด โดยจะมีการวิจัยออกแบบการทดลองและการตรวจสอบยืนยันว่าสมมติฐานนั้นๆ สามารถใช้งานได้จริง โดยหากถ้าจะพูดถึงจุดเริ่มต้นของ Startup ต้องนึกถึง ซิลิคอนวัลเลย์ในรัฐแคลิฟอร์เนียที่สหรัฐอเมริกา บริษัทที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีต่างๆ ถือกำเนิดที่นั่นเยอะเลยทีเดียว โดยบริษัท Startup ต่างชาติที่เราคุ้นเคยกันก็อย่างเช่น Amazon หรือว่า Google จุดเริ่มต้นเนี่ยเป็นแค่การทดลอง แต่สุดท้ายวันนี้เราเห็นแล้วว่ากลายเป็นบริษัทที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของคนทั่วโลกค่ะ ส่วน Startup สัญชาติไทยที่เรารู้จักกันดีและถือว่าเป็นยูนิคอร์นรายแรกของไทย นั่นก็คือ Flash Express ค่ะ โดยยูนิคอร์นเป็นคำที่นำมาใช้เรียกบริษัท Startup ที่ดำเนินธุรกิจเพียงแค่ สามถึงห้า ปี แต่ประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดด มีมูลค่าเกิน หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆที่ทำให้คุณผู้ชมเข้าใจภาพรวมของ Startup มากขึ้นนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า Startup เก่งๆในบ้านเราเนี่ยมีเยอะมากๆหลายบริษัทเลย และในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดหนักแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นไปแล้วแหละว่าจะมีความร่วมไม้ร่วมมือจากหลายภาคส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐห้างร้านเอกชน แม้แต่มูลนิธิที่เราก็สัมภาษณ์ไปแล้ว และล่าสุดค่ะ ก็มีการเข้ามาช่วยเหลือของกลุ่มสตาร์ทอัพกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่ากลุ่มเป็ดไทยสู้ภัยค่ะ เขาทำภารกิจอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยนะคะกับคุณก้องหรือว่าดร.พนชิต กิตติปัญญางาม ท่านเป็น ซี อี โอ หรือว่า Co-founder ของบริษัท Citrus และยังเป็นหัวหน้าทีมเป็ดไทยสู้ภัยด้วย วันนี้ไม่อยากให้พลาดเลย เราจะมาถอดความคิดเขาค่ะ ว่าสตาร์ทอัพเวลาเจอปัญหาเขามีวิธีการคิดยังไง ได้ประโยชน์มาก เดี๋ยวมาติดตามกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราจะพูดคุยกับคุณก้อง ดร.พนชิต กิตติปัญญางาม ซี อี โอ และ Co-founder ของบริษัท Citrus เป็นหัวหน้าทีมเป็ดไทยสู้ภัยค่ะ สวัสดีค่ะคุณก้องค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณโอ
ตอนแรกเริ่มเดิมทีเลยอ่ะก่อนเราเข้ามาช่วยเนี่ยบริษัทสตาร์ทอัพของคุณก้องทำอะไรอยู่คะตอนนั้น
ทำระบบ เอ ไอ ครับ อ่านเอกสารจากกระดาษครับ
อืม
ใบเสร็จแล้วแปลงออกมาเป็น Excel หรือ Database เพื่อคีย์เข้าระบบให้ เช่น เอกสารใบเสร็จบัญชีเงี้ยสแกนมาปุ๊บผมอ่านให้
อืม
แล้วก็ reconcile ให้ แล้วก็คีย์เข้าระบบระบบบัญชีหรือ อี อาร์ พี ให้ หรือว่าเป็นจดหมายศาลคำพิพากษาผมก็อ่านแล้วผมก็ทำ
อืมอืม
Database Excel ให้อะไรเงี้ยครับ
ในอย่างในไทยเราเนี่ยมีสตาร์ทอัพแบบเนี้ย Technology แบบเนี้ยมากน้อยแค่ไหนคะ
อย่างสตาร์ทอัพที่มาร่วมกับเราก็จะมีสตาร์ทอัพระบบบริหารจัดการหอพัก ระบบบริหารจัดการคิว
อืม
ระบบบริหารจัดการลูกค้า ซี อาร์ เอ็ม บริหารจัดการเซลล์ ระบบบริหารจัดการร้านยา ระบบ digital agency
อื
ระบบจัดการรถตู้อนุสาวรีย์คือมันมีแบบมันมีความหลากหลายหรือว่าระบบจัดการพวกคนทำงานรายวันอะไรเงี้ยมีเพียบเลยครับ
ม เยอะเลย
หลายแบบมาก
อ๋อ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 
คือคือเรากลัวว่าเราจะไม่รอด เรากลัวเราจะไม่รอดเราก็เลยบอกถ้าด่าอย่างเดียวต้องไม่รอดแน่ๆเลย
เออ
เราทำอะไรกันได้บ้างอะไรเงี้ย
เออ
เราก็เลยออกมาทำด้วยกันเออ
ชอบตรงเนี้ย
เราก็เลยวิเคราะห์ปัญหา เราเริ่มต้นจากการทำข่าวสาร
ทำไมต้องเป็นเป็ดด้วยอะคะ
เคยมีคนเขาบอกว่าผู้ก่อตั้ง Startup founder อะไรพวกนี้ครับ เหมือนเป็ดนะครับ คือทำได้ทุกอย่างเลย ทำนู่นทำนี่ทำนี่นี่ คือแบบสารพัดอย่าง
อ๋อมนุษย์เป็ด
เป็น generalist
อืมอืม
ก็เลยถูกหาว่าเป็นเป็ดนะ เฮ้ย ทำได้ทุกอย่างเนี่ย
อืม
มันทำให้ทุกอย่างมันประสานกันได้นะ แล้วมันจบได้นะ
อืม
แล้วมันแก้ปัญหาได้นะ
อืม
อะไรเงี้ย
ช่วงหน้าไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ โอจะพาทุกคนไปคุยถึงจุดเริ่มต้นของเป็ดไทยสู้ภัย ที่มาจากความคิดแค่ว่า นอกจากด่าแล้วเราช่วยอะไรได้บ้าง และโดยวิธีคิดแบบสตาร์ทอัพทำให้เห็น pain point นำมาสู่การอยากมีส่วนช่วยในการแก้ปัญหา จนสุดท้ายเกิดเป็นโครงการต่างๆมากมาย ทั้งหมดนี้ช่วงหน้าค่ะ
ถ้าจะการตายอันดับแรกเนี่ย ตอนนี้ทำไมคนถึงตาย
อืม
คนตายเพราะว่าเตียงเหลืองแดงไม่พอ แต่จะเพิ่มเตียงเหลืองแดงเพิ่มไม่ทันหรอกต้นทุนสูง เตียงแดงเนี่ย ต้องเพิ่มเตียงละล้าน เตียงเหลืองเตียงละสี่แสน ไม่มีทางพอครับ ไม่มีทางทัน ถ้างั้นสิ่งที่เราทำได้ในฐานะสตาร์ทอัพ เราหยุดเขียวเป็นเหลืองได้ไหม